ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปออกรบแทนพ่อ ในช่วงของปี สี่ร้อยห้าสิบ มีการก่อสงครามแต่ละแคว้นเพื่อแผ่ขยายอาณาเขตของตนเองออกไปให้ได้ยิ่งใหญ่มากที่สุด กองทัพโหลหลานที่นำทัพโดยท่านอ๋องได้ยกกำลังพลนับแสนเพื่อโจมตีเมืองเฉาหยวนที่อยู่ในการปกครองของฮ่องเต้แคว้นเว่ย และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างแคว้นเว่ยและกองทัพโหลหลาน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแคว้นเว่ย ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านด้วยกันอย่างสงบสุข มีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง ฮัวหู อดีตเคยเป็นทหารที่เก่งกาจอย่างมาก แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น มีอาการป่วยในตอนนี้ จึงทำให้ฮัวหูไม่สามารถออกไปรบได้ ฮัวหูอาศัยอยู่กับลูกที่ชื่อว่าฮัวมู่หลาน เพียงสองคนเท่านั้น โดยมู่หลานเป็นคนที่คอยดูแลพ่อที่ป่วยอยู่เป็นประจำ แต่ด้วยนิสัยของมู่หลานที่ชอบชกต่อยเหมือนกับผู้ชาย เธอจึงได้รับการฝึกในการต่อสู้จากคนในหมู่บ้าน ชายคนหนึ่งชื่อว่าเสี่ยวหู เป็นรุ่นน้องของมู่หลาน และสนิทกับมู่หลานตั้งแต่ยังเด็ก ทั้งคู่นับถือกันเหมือนพี่น้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนมาวันหนึ่งทหารของฮองเต้ได้นำราชโองการมาแจ้งให้กับทุกคนในหมู่บ้านได้ทราบว่า ขณะนี้กองทัพของโหลหรานได้นำทัพมายึดพรมแดนแล้ว แต่กองทัพเว่ยยังขาดทหารที่จะป้องกัน จึงมีราชโองการให้เกณฑ์ผู้ชายและอดีตทหารออกศึกในครั้งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีฮัวหู พ่อของมู่หลานด้วย พ่อของมู่หลานที่เคยเป็นทหารเก่าก็อยากจะรับใช้ชาติ ไม่สนว่าตัวเองจะป่วยหรือมีอายุมากแล้ว ฮัวมู่หลานได้ห้ามพ่อของตนเองไว้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนี่คือราชโองการของฮ่องเต้ มู่หลานรู้ดีว่าถ้าเธอปล่อยให้พ่อของเธอออกไปรบในสภาพแบบนี้ ก็คงไม่รอดกลับมาแน่ๆ และนั่นทำให้มู่หลานได้ตัดสินใจนำชุดเกราะและดาบของพ่อปลอมตัวเป็นผู้ชายไปออกรบแทนพ่อ นี่จะเป็นครั้งแรกที่มู่หลานได้เข้าสู่สนามรบ กฎของกองทัพกำหนดขึ้นมาอย่างเคร่งครัด ห้ามให้ผู้หญิงเข้ากองทัพโดยเด็ดขาด ถ้าหากฝ่าฝืนจะโดนประหารชีวิตทันที และนั่นทำให้มู่หลานได้พบกับเสี่ยวหู คนในหมู่บ้านเดียวกันกับมู่หลาน เสี่ยวหูตกใจทำไมมู่หลานถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ถ้าทุกคนรู้ว่ามู่หลานเป็นผู้หญิงต้องถูกประหารแน่ๆ มู่หลานบอกเหตุผลว่าที่เธอต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อพ่อของเธอ มู่หลานจึงขอให้เสี่ยวหูห้ามบอกใครโดยเด็ดขาดว่าเธอเป็นผู้หญิง โดยความที่เสี่ยวหูนับถือมู่หลานเหมือนพี่สาว เสี่ยวหูจึงยอมที่จะไม่บอกใคร ในคืนนั้นมู่หลานได้แอบไปอาบน้ำร้อนในบ่อคนเดียว แต่ต้องกลับมาเจอกับหวนไทที่มาอาบน้ำเหมือนกัน มู่หลานต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้หวนไทรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง หวนไทพยายามที่จะเข้ามาหาเข้ามาดูว่าเป็นใครกันแน่ มู่หลานจึงพยายามทำให้หวนไทไม่เห็นหน้า โดยการต่อสู้ทำให้ร่างกายของมู่หลานแนบชิดกับหวนไททำให้เขารู้ทันทีว่านี่คือผู้หญิง และหวนไทยังเห็นแผลเป็นที่มือของมู่หลานอีกด้วย วันต่อมาแม่ทัพได้สั่งให้ทหารใหม่มาเข้าแถว เพราะมีคนมาฟ้องว่าถูกขโมยของสำคัญไป แม่ทัพจึงสั่งให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด และนั่นจึงทำให้มู่หลานต้องหาทางออก เธอจึงสารภาพว่าเธอเป็นคนขโมยของไป แม่ทัพสั่งประหารเธอทันที ในขณะนั้นเองเหวินไทก็เห็นรอยแผลเป็นที่มือของมู่หลาน จึงรู้ว่ามู่หลานเป็นผู้หญิงที่เขาเจอเมื่อคืน เหวินไทจึงบอกกับแม่ทัพไปว่าให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะประหาร คืนนั้นเหวินไทได้เข้ามาหามู่หลาน มู่หลานจึงสารภาพกับเหวินไทว่าที่เธอต้องปลอมตัวเข้ามาในกองทัพ เพื่อมารบแทนพ่อที่ป่วยและแก่ชรามากแล้ว และเธอก็ยังขอให้เหวินไทช่วยจัดการเผาศพของเธอด้วย และฝากไปบอกพ่อของเธอว่าเธอได้ตายในสนามรบอย่างสมเกียรติ เพื่อให้พ่อของเธอไม่ต้องมาคิดมากเรื่องของเธออีก เช้าวันต่อมากองทัพของโหรหรานได้บุกเข้ามาโจมตีทัพของพวกเว่ย และนั่นเป็นโอกาสของเหวินไทที่จะได้เข้าไปช่วยมู่หลาน ปล่อยให้เธอหนีไป กองทัพของโหรหรานได้โจมตีพวกเขาอย่างหนัก แม่ทัพได้เข้าต่อสู้สุดกำลัง และนั่นทำให้แม่ทัพถูกลูกธนูยิงเข้าไปที่หน้าอกจนสิ้นใจไป เหวินไทพยายามที่จะเข้าไปช่วยแม่ทัพ แต่ก็ไม่ทันแล้ว ทันใดนั้นเองมู่หลานก็ได้เข้ามาช่วยรบในครั้งนี้ มู่หลานมีฝีมือในการสู้รบเป็นอย่างมาก เหวินไทจึงให้มู่หลานเข้าไปโจมตีแม่ทัพฝั่งตรงข้าม มู่หลานควบม้าเข้าจัดการแม่ทัพของพวกมันได้สำเร็จ หลังจากที่ไม่มีแม่ทัพคอยบัญชาการแล้ว ทหารของโหรหลานจึงได้ถอยทัพกลับทันที ฮองเต้ที่รู้ข่าวจึงได้ส่งเสนาจางจือมาที่ค่ายทหาร และมีราชโองการแต่งตั้งให้เหวินไทเป็นแม่ทัพคนใหม่ และให้มู่หลานเป็นรองแม่ทัพ การได้รับตำแหน่งของทั้งคู่ถือเป็นความหวังของแคว้นเว่ย ทั้งคู่ได้นำทัพเข้าต่อสู้กับกองทัพของโหรหลาน ขับไล่พวกมันออกจากแผ่นดิน เหวินไทและมู่หลานได้รับชัยชนะทุกสนามรบ ทุกคนต่างยกย่องว่าทั้งคู่เก่งกาจในการรบ ทางด้านท่านอ๋องของโหรหลานได้รับข่าวมาว่าทั้งสองของกองทัพเว่ยสามารถจัดการกองทัพพวกเขาได้อีกแล้ว พวกโหรหลานมีแต่แพ้ สู้ต่อไปก็คงไม่ชนะ เหมือนตู่จึงเสนอมาว่าพวกเขาไม่ควรแยกกองทัพ ควรที่จะรวมกองทัพเข้าด้วยกัน และเข้าจัดการกองทัพของพวกเว่ย เหมือนตู้มั่นใจว่ากองทัพของพวกเขาสามารถจัดการกองทัพของพวกเว่ยได้แน่นอน แต่ดูท่าทางแล้วท่านอ๋องไม่อยากที่จะสู้ต่อไปแล้ว องค์หญิงก็เห็นด้วย เธอก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคนโหรหลานไปมากกว่านี้ แล้วเธอก็บอกกับพ่อเธอว่า เธออยากจะแต่งงานกับลูกชายของฮองเต้เมืองเว่ยเพื่อความเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน และท่านอ๋องก็คิดแบบนั้นเช่นกัน ถึงเวลาที่พวกเขาควรอยู่อย่างสงบสุขสักที มู่หลานได้ทำหน้าที่คุ้มกันเสบียง จนมีทหารเข้ามารายงานว่า ตอนนี้กองทัพของโหรหลานได้เข้ามาโจมตีทัพของเหวินไทที่กำลังออกลาดตระเวน ด้วยความเป็นห่วง มู่หลานจึงสั่งให้ทหารคอยดูแลเสบียงแทนเธอด้วย และมู่หลานจะไปช่วยเหวินไทจนสามารถเอาชนะได้ จากการที่เธอทิ้งหน้าที่ของเธอไป ทำให้กองทัพเสบียงถูกโจมตีอย่างหนักจนเกือบเสียคนไปเกือบทั้งหมด มู่หลานที่ได้เห็น เธอเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นเพราะเธอที่ทิ้งพวกเขาไป และเขาต้องการที่จะแก้แค้นทุกคน เหวินไทได้ห้ามเอาไว้ ด้วยความที่มู่หลานใช้แต่อารมณ์ตนเองแบบนี้ จนได้เกิดเรื่องขึ้นมา มู่หลานบอกว่าที่เธอรีบไปช่วยเหวินไทก็เพราะว่าเธอเป็นห่วง เหวินไทได้ออกไปรบอีกครั้ง ส่วนมู่หลานก็ได้แต่นั่งคิดเหม่อลอย ไม่ต้องการที่จะรบอีกแล้ว จนกองทัพของเหวินไทโดนโจมตี ในการศึกครั้งนี้ทำให้กองทัพของเหวินไทถูกเล่นงานอย่างหนัก จนกองทัพของเหวินไทต้องกลับเข้ามายังค่าย มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมาก เสี่ยวหูจึงเข้ามาบอกมู่หลานว่าแม่ทัพเหวินไทถูกสังหารในสนามรบไปแล้ว และได้นำป้ายชื่อของเหวินไทมาให้ ทำให้มู่หลานเสียใจเป็นอย่างมาก เอาแต่เก็บตัวดื่มเหล้าไม่สนใจการสู้รบอีก เสี่ยวหูพยายามเตือนสติมู่หลาน อย่าปล่อยให้ใจตัวเองยึดติดกับสิ่งที่เสียไปแล้วขนาดนี้ และจะทำให้พี่น้องที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ต้องมาตายอีก ถ้ามู่หลานยังทำตัวแบบนี้ และนั่นทำให้มู่หลานได้คิดขึ้นมาว่า เธอจะขอร้องไห้ให้กับความเสียใจนี้เป็นครั้งสุดท้าย และวันต่อมามู่หลานก็ได้พร้อมที่จะทำสงครามกับพวกโหลหลานอีกครั้ง และจะไม่ปล่อยให้พวกมันรอดไปได้ เธอจึงสั่งให้จัดกำลังเตรียมทำศึก เสี่ยวหูจึงเข้าไปบอกกับใครคนหนึ่งว่ามู่หลานได้กลับมาแล้ว และชายคนนั้นก็คือเหวินไท่นั่นเอง ที่จริงเขายังไม่ตาย เขาได้รับบาดเจ็บกำลังรักษาตัวอยู่ ที่เขาต้องแกล้งว่าตนเองได้ตายไปแล้วนั้น เพื่อให้มู่หลานได้กลับมารบกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ต่อจากนั้นมามู่หลานก็ได้นำทัพเข้าโจมตีทัพโหลหลาน ได้รับชัยชนะมาทุกสนามรบ ชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปทั่วแคว้น จนไปถึงข้าศึกที่ได้ยินชื่อเสียงของเธอต่างหวาดกลัวกับกองทัพของมู่หลาน กองทัพของเหมินตู้เสียคนไปมากกับการรบกับมู่หลาน พวกเขารู้ดีว่าถ้ารบต่อไปก็ไม่มีวันชนะแน่นอน พวกเขาจึงขอถอนกำลังกลับบ้านเกิดของตัวเอง ไม่ต้องทำการสงครามอีกต่อไป แต่เหมินตู้ต้องการที่จะรบและเอาชนะ และบอกว่าใครที่ต้องการจะถอยทัพต้องตายสถานเดียว เหมินตู้ได้เข้าไปหาพ่อ พ่อของเขาไม่ต้องการที่จะรบต่อไปแล้ว พวกเขาต้องเสียทหารไปมากในการรบในครั้งนี้ มันถึงเวลาที่จะพักและถอยทัพได้แล้ว โดยเหมินตู่ต้องการเอาชนะมู่หลาน ต้องการที่จะแก้แค้น เพื่อยึดอำนาจของแคว้นเว่ยมาให้ได้ เขาจึงไม่ยอมทำตามที่พ่อตัวเองบอก เหมินตู้ตัดสินใจสังหารพ่อของตนเองด้วยมือของเขาเอง และยึดบัลลังก์มาเป็นของตน โดยที่ไม่มีใครกล้าคัดค้านอะไรทั้งนั้น แม้แต่น้องสาวของตนเอง เหวินตู้ก็ยังเอามาเป็นภรรยา ส่วนทางแคว้นเว่ยกำลังประชุมหารือวิธีการจัดการกับเหมินตู้ ตอนนี้พวกเขารวบรวมกำลังได้มากกว่า สองแสนนาย เสนาจึงอยากได้ความคิดเห็นของแม่ทัพแต่ละคนว่าจะจัดการอย่างไรดี มู่หลานจึงเสนอไปว่าเธอจะนำทัพโจมตีพวกมัน เธอมีแผนอยู่ว่าเธอจะหลอกล่อให้พวกมันตามทัพของพวกเธอมายังช่องเขา บีบกองกำลังของพวกมันให้เล็กลง และให้กองทัพของท่านเสนาจัดการมาจากด้านหลัง โดยที่ไม่ให้พวกมันได้ทันตั้งตัว มูหลานจะตีด้านหน้าของพวกมัน นี่คือวิธีการที่จะสามารถจัดการพวกมันได้ ท่านเสนาคิดว่าแผนการนี้อาจจะทำให้พวกเขาชนะได้ เขาจึงตอบตกลงใช้แผนของมู่หลานในการสู้รบ เหมินตู้ได้ยกทัพเผชิญหน้ากับมู่หลาน โดยเหมินตู้มีความมั่นใจว่าพวกมันมีกำลังพลมากกว่าหลายเท่า เหวินตู้ได้สั่งให้ทหารม้าไปดูเชิงก่อน การรบในครั้งนี้จึงทำให้มู่หลานเป็นฝ่ายชนะ ต่อมากองทัพของมู่หลานได้เผชิญหน้ากับพวกเหมินตู้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นตามแผนที่วางไว้ กองทัพของมู่หลานถูกถล่มด้วยธนูจำนวนมาก ทำให้ทหารหลายนายได้รับบาดเจ็บ รวมถึงมู่หลานด้วย แต่ในขณะนั้นเองพายุฝุ่นก็ได้เข้าถล่ม ทำให้ทหารต่างพากันถอยทัพออกก่อน หวนไทได้ออกมารบในครั้งนี้ด้วย เขาจึงรีบตามหามู่หลาน มู่หลานดีใจมากที่เห็นหวนไทยังไม่ตาย มู่หลานสั่งให้ถอยทัพตามที่วางแผนไว้ แต่ก็มีทหารบาดเจ็บจำนวนมาก ไม่สามารถนำทหารที่บาดเจ็บกลับไปด้วยได้ทั้งหมด กองทัพของเหมินตู้ได้จับพวกทหารที่บาดเจ็บมาเป็นเชลย ทรมานให้ร้องขอชีวิตจากเพื่อนของตนเอง แต่ทหารก็ไม่ร้องขอยอมตายเพื่อกองทัพของตนเอง หนึ่งในนั้นมีเสี่ยวหูด้วย จู่ๆหวนไทก็เดินออกมาและบอกกับกองทัพของเหวินตู้ว่าตนเองคือองค์รัชทายาท และได้ยื่นข้อเสนอไปว่าให้จับตัวเหวินไทไปและให้อาหารกับยาแก่พวกกองทัพของมู่หลาน ฝั่งเหวินตู้ก็ตอบตกลงทันที เพราะต้องการแบบนี้อยู่แล้ว มู่หลานปลอมตัวเข้าไปเป็นทหารในกองทัพของเหวินตู้ และได้ไปแอบเห็นว่าองค์หญิงไม่ได้มีท่าทีที่จะเห็นด้วยกับเหวินตู้ มู่หลานจึงแอบเข้าไปหาองค์หญิงเพื่อให้องค์หญิงเนี่ยร่วมมือด้วย แต่องค์หญิงไม่กล้าและบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงไม่สามารถสู้ได้ มู่หลานจึงบอกไปว่าเธอเองก็เป็นผู้หญิงยังสามารถออกรบได้จนเป็นแม่ทัพ เธอเองก็สามารถทำได้ องค์หญิงได้ยินแบบนั้นจึงตอบตกลงที่จะร่วมมือกับมู่หลานฆ่าเหมินตู้ องค์หญิงทำท่าทีเห็นชอบกับเหมินตู้ ทำดีให้เขาตายใจ องค์หญิงก็ได้สั่งให้คนของเธอจัดการเหมินตู้ทันที คนในที่นี้ไม่มีใครช่วยเหมินตู้ เพราะทุกคนต้องการให้เหมินตู้ตายเช่นกัน มู่หลานแทงเหมินตู้ไปหลายแผล จนในที่สุดเหมินตู้ก็ได้ตาย องค์หญิงก็ได้ขึ้นมาปกครองแทน องค์หญิงขอยอมแพ้ และจะไม่มีการสู้รบกันอีก ฝั่งฮ่องเต้ของแคว้นเว่ยรู้ข่าวว่ามู่หลานสามารถจัดการศัตรูได้ ก็ได้เรียกมู่หลานเข้าวัง และฮ่องเต้ก็ได้สั่งลงโทษเสนาจางจือที่ทำให้พวกเขาเกือบแพ้สงคราม มู่หลานได้รับความดีความชอบเป็นอย่างมาก หวนไทได้เข้าวังไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นองค์รัชทายาท มู่หลานถูกแต่งตั้งให้เป็นเสนาธิการใหญ่แห่งเมืองเว่ย แต่มู่หลานก็ปฏิเสธ เพราะตนเองอยากกลับไปดูแลพ่อ ตั้งแต่ไปออกรบมา สิบสอง ปี เธอไม่ได้ดูแลพ่ออีกเลย ถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับบ้านดูแลพ่อ ส่วนเหวินไทก็ได้ไปแต่งงานกับองค์หญิงเพื่อสร้างพันธมิตรที่ดีต่อกัน นั่นคือหน้าที่ที่เหวินไทเข้าใจดี แต่ที่จริงแล้ว หญิงที่เหวินไทรักก็คือมู่หลานนั่นเอง เหวินไทได้ชวนมู่หลานหนีไปใช้ชีวิตด้วยกันที่ไหนก็ได้ แต่มู่หลานก็ไม่อาจทำแบบนั้นได้ เธอได้แต่บอกว่าให้เหวินไทไปเป็นพันธมิตรที่ดีของชาวโหลหลาน นั่นคือหน้าที่ขององค์ชาย นี่คือการกอดครั้งสุดท้าย และเหวินไทก็เดินจากไป จากภาพยนตร์เรื่อง Mulan สองพันเก้า วีรสตรีโลกจารึก ทำให้เราทราบเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของจีนได้ว่า ประเทศจีนนั้นได้ทำการสู้รบกันมาอย่างยาวนาน เห็นได้ว่ามีการเล่าถึงเรื่องราวสงครามต่อต้านผู้รุกรานจากทางเหนือ ในประวัติศาสตร์จีน ถือเป็นยุคที่เกิดการแตกแยกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนในยุคสมัยหนึ่ง และถือว่าเป็นยุคที่แตกแยกที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ราชวงศ์ฉินลงมา หลังจากราชวงศ์จิ้นตะวันตกสิ้นสุดลง ภาคเหนือของจีนก็ตกอยู่ในภาวะจลาจล และสงครามของชนเผ่ายุค สิบหก แคว้น จวบจนคริสตศักราช สามร้อยแปดสิบหก หัวหน้าเผ่าทั่วป่าเซียนเป่ยได้สถาปนาแคว้นเป่ยเว่ย และตั้งนครหลวงที่เมืองผิงเฉิง ปัจจุบันคือเมืองต้าถงในมณฑลซานซี จากนั้นทยอยกวาดล้างกลุ่มอำนาจอิสระที่เหลือ ยุติความวุ่นวายจากสงครามแย่งชิงอำนาจที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือ ในที่สุดคริสตศักราช สี่ร้อยสามสิบเก้า บ้านเมืองมีความสงบสุขและมั่นคงขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง การสู้รบอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ราษฎรในยุคนั้นถึงกับต้องยอมเป็นคนพิการ เพื่อต้องการหลบเลี่ยงการเกณฑ์กำลังพล ชายหนุ่มในสมัยนั้นไม่กล้ามีภรรยา เพราะถ้ามีลูกมีครอบครัวก็ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ จึงทำให้เกิดเรื่องราว มู่หลานออกไปรบแทนพ่อของตนเอง ซึ่งนั่นทำให้เห็นว่ามู่หลานออกไปรบถึง สิบ ปี แสดงถึงความกตัญญูที่มีต่อพ่อ ความจงรักภักดีต่อชาติ และเสียสละตนเองเพื่อปกป้องประเทศชาติ อย่างในภาพยนตร์เรื่องมู่หลานจะเห็นได้ว่ามู่หลานไม่ต้องการที่จะเห็นใครต้องมาตายอีกแล้ว แต่เธอก็ต้องยอมทำสงครามเพื่อปกป้องประเทศชาติ และปกป้องชีวิตของทหารที่เหลืออยู่ แต่เรื่องราวของมู่หลานถือเป็นวรรณกรรมจีนอีกอย่างหนึ่งที่ถูกแต่งขึ้นมา ไม่มีตัวตนอยู่จริง ซึ่งเดิมทีนั้นมู่หลานมาจากมู่หลานฉือ เป็นร้อยกรองที่ใช้กล่อมเด็ก แต่ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นัก จนกระทั่งในสมัยราชวงศ์หมิง ได้นำร้อยกรองมาแต่งเป็นบทละครงิ้ว หญิงสาวมู่หลานเข้าเป็นทหารแทนบิดา จึงทำให้เรื่องราวของมู่หลานนี้มีชื่อเสียงขึ้นมา จนกลายเป็นภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันในปัจจุบัน